สวัสดีครับแอนสายฮกครับจากช่องแอน channel นะครับ คลิปนี้มาผิดที่ผิดทางนิดนึงนะครับ มาเจอกันที่จังหวัดลพบุรีนะครับ มาทำธุระที่นี่นะครับ มาทำธุระที่ลพบุรีอยู่หลายคืนแล้วนะครับ ก็มาอย่าให้เสียเปล่าเอาของไปฝากFC กันหน่อยดีกว่านะครับ วันนี้ผมต้องบอกกันก่อนว่าตรงนี้ไม่ใช่มุมเดิมที่เราเคยนั่งเล่นนะครับคล้ายๆกับพุ่มไม้พุ่มเดิมก็จริงแต่ว่าไม่ใช่พุ่มเดิมนะครับ ไม่ใช่พุ่มเดิม มันเป็น ทางขึ้นด้านหน้าผมจะเป็นทางขึ้นเขา จีนแลนะครับ หรือเป็นวัดเขาจีนแล ซึ่งชื่อเป็นทางการก็คือวัด เวฬุวันนะครับ วัดเวฬุวันนั่นเอง ด้านหลังผมนี่จะเห็นเขาจีนแล ถ้าผมไม่หลบตรงมุมตรงนี้นะครับ ด้านหลังนี่ จะมองไม่เห็นนะครับ จริงๆมันเป็นภูเขานะครับดูนะฮะ เห็นไหมครับนั่นนะเขาจีนแลตรงนี้ครับ มุมประมาณนี้นะฮะ และเขาสูงๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นชัดเจนแต่ว่าพอนั่งตรงนี้มุมเห็นไหมก็จะหายไปเลยอ่ะวันนี้คลิปนี้เอาสั้นๆนะครับคลิปนี้เอาสั้นๆเล่น ก่อนขึ้นไหลขึ้นสูงนะครับ เอาพื้นฐานก่อนนะครับ ก่อนไหลขึ้นสูง ต้องขออนุญาตจริงๆว่า คลิปนี้อาจจะไม่แน่ใจว่าจะใส่โน้ตให้ได้ทันหรือเปล่านะครับ ถ้าใส่ได้ทันผมก็จะใส่ลงไป แต่ถ้าใส่ไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับลองดูครับ มาแบบฉุกละหุกครับ เจอสถานที่ตรงนี้น่าสนใจก็เลย แวะ ลงทำคลิปเลยนะครับอ่ะมาดูครับ เอาง่ายๆกันก่อนนะครับ ตั้งคีย์ A minor เหมือนเดิมครับ มีลามีครับ สาย 3 ครับ สาย 2 สาย 1 A minor มีลามี พื้นฐานของเทคนิคการก่อนไหลขึ้นนะครับก่อนไหลขึ้นนะครับ อาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วแหละ แต่ว่าย้ำกันหน่อยย้ำกันหน่อยนะครับสำหรับญาติพี่หน้าใหม่หลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้าโน้นนะครับเอามาย้ำกันนิดนึงนะครับ แต่เล่นช้าๆให้นะครับ มีมุมไกลตรงนี้และมุมใกล้นะครับ ก่อนขึ้นห่าวเอ้ยก่อนขึ้นไหล ก่อนที่จะไหลขึ้นนะครับ เริ่มต้น หรือ อันนี้มันไหลขึ้นแล้วนะครับ เป็นการไหลขึ้น เราจะเน้นตรงนี้นะครับ เอาแค่นี้นะครับเนาะ เอาประมาณ ง่ายๆก่อน เริ่มต้นเลยครับ ช้าๆครับ ช้าๆนะครับ เดี๋ยวจะเล่นช้าๆให้ดูนะครับ ตรงนี้ญาติพิณหน้าใหม่ก็เอาไปฝึกไปซ้อมแล้วก็ต่อลายพิณได้นะครับ ลายพิณมันมีหลายหลายจุดหลายแบบหลายหลายทิศทางที่จะไหลขึ้นนะครับ ก่อนที่จะไหลขึ้นให้มันดูห่าวๆดูแบบ เขาเรียกอะไรนะ ดูคึกคึกคักหน่อยนะฮะเวลาใส่ดนตรีนะครับ นะครับจริงๆมันไม่ย้ำตรงนี้ก็ได้ แต่มันเป็นเทคนิคที่เพิ่มเข้ามาให้มันดู แปลกจากที่เราเคยได้ยินจริงๆมันเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับเอาช้าๆครับ ช้าๆนะตรงมือนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยว มาดูกล้องใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับมันจะได้เห็นชัดเจนกว่านี้นะครับ มันจะดูกังวานกังวานนะครับ ดนตรี เสียงไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจอ้าว เอาใหม่ครับ เล่นได้หลายแบบนะครับไม่ต้องย้ำลองดูครับไม่ต้องย้ำนะ แบบไม่ต้องย้ำอ่ะไม่ต้อง นะฮะอย่างนี้ไม่ต้องเอาลองดูธรรมดา ประมาณนี้ครับอ้าว ทีนี้มาเจอกันที่กล้องใกล้ครับ สำเนียงนี้ครับ สำเนียงที่ใช้ก่อนที่จะไหลขึ้นนะครับ มันมีหลายหลายจุดนะแต่ว่านี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับซึ่งคลิปนี้ ก็อาจจะซ้ำกับคลิปก่อนหน้านั้นแต่ว่าเราจะเพิ่ม นะครับ ไหนเข้ามานะครับเพิ่มตัวนี้เข้ามา สำเนียงนี้ครับ ทีนี้ก็ไหลขึ้นไปเลยนะครับไหลขึ้นไปเลยหรือจะซ้ำอยู่แถวๆนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ นะครับแต่ว่าเราเน้นตรงที่ก่อนที่จะไหลขึ้นนะครับดูช้าๆอีกรอบนึงครับ ดูโน้ตไปเลยก็แล้วกันนะครับดูโน้ตเลย อ้าวโน้ตนี่โดโด โดนี่สาย2ช่อง3โดเรนะครับต่อมาเลย ช่อง4เลยนะครับ สาย2ช่อง3แล้วก็สาย2ช่อง4โดเร นะครับโด เร มีลาซอน ส่วนซอนกับโดโดกับโดนโดนนี่นะครับหรือว่าซอนเนี่ย ก็จะไม่ได้อธิบายย้ำซ้ำอีกรอบนึงนะครับก็จะเล่นไปเลยเพราะว่าอธิบายก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ นะครับ มีลาขั้นเพื่อให้ได้อรรถรสหรือว่าได้มิติในการฟังแล้วก็เพิ่มความไพเราะของ ลายพิณให้มากขึ้นนะครับก็คือดีดสายเปล่าสาย2เปล่าตึงๆนะครับเนี่ย ดีดโดยไม่กด ตรงจุดไหนเลยนะครับในคอพิณไม่ต้องกดโน้ตนะครับ อันนี้ พยายามที่จะบอกทุกครั้งเพราะว่า เราในฐานะที่เป็นญาติพี่หน้าใหม่นะครับก็อาจจะยังไม่รู้บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับแต่ก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็รู้แล้วนะครับแต่ก็ขออนุญาตย้ำเพื่อที่จะให้เพื่อนๆของเราที่เข้ามาใหม่ได้รู้แล้วจะงงว่าเอามันมาจากไหนอะไรประมาณนี้นะครับ โด เร มี ลา ซอน มี เล โดน โดน มีเล มีโด เลมี ลา ลา มีซอนมี เลมีซอนลาแล้วก็ตึงเลยครับสายสอง นะครับ ซอนซอน ซอนซอนมี ซอนแล้วก็ ลานะครับก่อนที่ลาก็จะมีตึงอีกรอบหนึ่งนะครับ ซอนซอน มีลานะครับ ซอนแล้วก็ตึงอีกทีแล้วก็ลา นะครับจะเคาะตามหลังก็ได้หรือลงที่ลา ก็พอนะครับ ที่ตามหลังอีกตัวหนึ่งตามหลังลาน่ะคือก่อนที่จะไปตรงจุดอื่นในการใส่ลาเข้าไปนะครับต้องดูด้วยว่า จะไปแนวไหนบางทีก็ไม่ต้องใส่ลาก็ได้นะครับก่อนที่จะหลังจากที่ลาแล้วเมื่อกี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ลาหลังนี่ก็ต้องดูว่าเราจะไหลไปแบบไหนเราจะใส่ลาก่อนไหมอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้ ก็ขึ้นอยู่กับ ลายพิณที่จะเดินไปนะครับ โดเรมีลาซอนมีเล โดนโดน มีเรมีโดเรมีลามีซอนมีเรมีซอนลา ลาซอนซอน มี ซอน ลา ซอนซอนมีนะครับซอนซอนมี นะครับ ซอนซอนมี ซอน ลาหรือก็เคาะอีกทีก็ได้ นะครับ หรือไม่เคาะก็ได้ครับก็แล้วแต่อย่างที่บอกครับว่าเราจะเดินโน้ตไปทางไหนนะครับ อีกรอบนึงครับเอาให้ กระจ่างเลยนะครับ ญาติพี่หน้าใหม่ของเราก็จะได้ทันนะครับบางทีเล่นไว ก็ไม่ทันนะบางทีก็แม้ว่าจะดูช้าแล้วบางทีญาติพี่หน้าใหม่เราตามไม่ทันก็มีนะครับมีเยอะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ายังใหม่อยู่ประมาณนี้นะครับอีกรอบนึงครับ ส่วนไอ้ลาตึงเนี่ยผมอาจจะไม่ได้บอกนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างจะบอกยากเวลาเล่นโน้ตที ประมาณนี้ครับมันจะมีตึงๆน่ะคือให้รู้ไว้เลยว่าดีดลา นั่นคือเสียงลานะครับหรือเสียงสายสองเปล่านะครับ ที่บอกลาเพราะว่ามันเป็นคีย์ A minor โน้ตตัวสายที่2นี่จะเป็นสายเปล่าสายที่2นี่จะเป็นโน้ตลานะครับส่วนถ้าเป็นตั้งคีย์อื่นสายที่2ก็จะกลายเป็นโน้ตอื่นนะครับไม่ใช่ลา อาจจะต้องบอกเป็นโน้ตอื่นไปในกลุ่มของคีย์นั้นว่างั้นเถอะนะครับจากนั้นนี่คลิปการ ตั้งคีย์ให้ได้ทุกคีย์เนี่ยลองไปดูย้อนหลังนะครับของคลิปหนึ่งที่ผมทำไว้ก็คือตั้งได้ทุกคีย์นะครับวิธีการตั้งแบบเทคนิคง่ายๆตั้งได้ทุกคีย์ประมาณนี้นะครับก็ย้อนไปดูว่าวิธีการตั้งให้เข้าให้เล่นได้ทุกคีย์เล่นยังไงนะครับ ให้เล่นตั้งให้ได้ทุกคีย์ไม่ใช่เล่นได้ทุกคีย์ก็คือพิณมันเล่นได้ ส่วนใหญ่จะเล่นได้คีย์เดียวนะครับ ในการตั้งครั้งหนึ่งนะครับหรือเพิ่มไปอีกไม่กี่คีย์นะครับแต่ต้องใช้เทคนิคการเล่นว่างั้นเถอะแต่ถ้าเล่นธรรมดาธรรมดาก็เล่นได้แค่คีย์เดียวนะครับตั้งครั้งเดียวเล่นได้คีย์เดียวจะเล่นคีย์อื่นก็ต้องตั้งใหม่ประมาณนี้นะครับ อีกรอบนึงสุดท้ายครับย้ำสุดท้ายครับ โด เร มี ลาซอนมีเร โด โด มีเรมีโดเรมีลามีซอนมีเรมีซอนลา ซอนซอนซอนมี ซอน ลา ซอนซอนมีซอนลานะครับ นะครับนี่เราเล่นแบบพื้นฐานคือโครงสร้าง ส่วนใส่เทคนิคจะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ นะครับ มีเลมีนะครับ อีกรอบหนึ่งมีเลมีโดเรมีนะครับมีเล โดเรมี ใช่ไหมครับมีเล โดเรมีส่วนถ้าใส่เทคนิคก็คือ มีเลมีโดเรมีนะครับมีเลมีโดเรมี เห็นไหมครับความไพเราะมันจะเพิ่มมากขึ้นตามโน้ตที่เราเติมเข้าไป ลองใส่ดนตรีดูตรงเมื่อกี้ครับ ใส่ดนตรีตอนที่มีเทคนิคกับไม่มีเทคนิคครับ นะครับ เห็นไหมอันนี้คือไม่มีเทคนิคนะครับ ถ้าลองใส่เทคนิคดูนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับผม ครับพอได้ไหมสำหรับญาติพิณหน้าใหม่ของเรานะครับโดยเฉพาะอาจารย์ญาติพิณหน้าใหม่ที่เข้ามาใหม่ๆในส่วนของการ ท่อนที่ก่อนไหล ก่อนที่จะไหลขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ท้ายๆของคลิปก็อย่างที่บอกก็คือเพิ่มเทคนิค เล็กๆน้อยๆให้เป็นที่สังเกตเพื่อความ ไพเราะ ของลายพิณให้มากขึ้นประมาณนี้นะครับก็ คลิปนี้ก็เน้นหน่อยก็คือตรงนี้นะครับเน้น หลายรอบหน่อยนะขออภัยด้วยเพราะว่าผมอยากให้ชัดเจนให้ชัดเจนมากๆนะเพราะว่าบางที เราเล่นไปนี่เล่นไม่เหมือนเดิมนะครับบางจุดเล่นไม่เหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะตัวลาเนี่ยบางทีเติมบ้างไม่เติมบ้างแต่ให้ฟังยังไงให้ฟังสังเกตเอาในจุดของลาสายเปล่านะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ให้สังเกตหน่อยหนึ่งเพราะว่าบางทีผมก็ลืมบอกหรืออาจจะเล่นไปเนี่ยเราก็ อาจจะจำไม่ได้ว่าเราจะเล่นตรงไหนแต่ว่ามันมือไปโดยอัตโนมัตินะครับอันว่าคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับแอ้นอนุนาสายฮกจากช่องแอน channel นะครับที่จังหวัดลพบุรีครับ คลิปนี้จังหวัดลพบุรีลากันไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ